สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่วงโมเดลติดดา
โมเดลติดดาว
วเย้ วันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาเล่นเกมกันค่ะ
เกมอะไรคะพี่อินเตอร์
เกมคาบไข่กลับรังค่ะ เย้ อันนี้นะคะ เกมคาบไข่กลับรังเนี่ยก็จะเล่นแบบว่าจะมีตำแหน่งอยู่3ตำแหน่งนะคะ มีทหาร ชาวบ้าน และก็แม่ไก่ค่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะเย้
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาถามกันก่อนว่าใครอยากเป็นแม่ไก่บ้างยกมือขึ้น นี่นะคะ แม่ไก่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ส่งบอลให้กับทหารนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชาวบ้านกันดีกว่า ชาวบ้านเนี่ยจะมี หน้าที่เป็นแบบคนเชียร์ทหารอยู่นะคะ ใครอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ยกมือขึ้น เดี๋ยวสามคนนี้นะคะ จะเป็นกองเชียร์นะคะอ่ะทหารตอนนี้เราก็มี4คนแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ทหารเนี่ยโอน้อยออกกันนะคะ ว่าใครคู่ใครเอาโอน้อยออกกันเลยค่ะ มาเร็วอ่ะ1 2 3โอน้อยออก
น้อย
เอาได้คู่แล้วค่ะตอนนี้ นี่คู่กันส่วนสองคนนี้นะคะ คู่กันนี่นะคะ เป็นทหารของเราปรบมือเร็ว
ซุปตาคิดส์ติดดาว ซุปตาคิดส์ติดดาว
แม่ไก่อินเตอร์พร้อมแล้วค่ะ
แม่ไก่จูจูบีพร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะเย้
ซุปตาคิดติดดาว
ถ้าพร้อมกันแล้ว 3 2 1 เริ่มเร็วควงแขนกันแล้วค่ะควงแขนไปเร็ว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 สู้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 เอามาเร็วมาเร็วมาเอาไข่ใหม่เร็วมาเร็วยืนยืนพลัง1 2 3ไปเลย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอ๊เอามาเร็วมาเร็วมารับไข่ใบต่อไปแล้ว เข้ามาเร็วมายืนประจำแล้ว
2 1 0หมดเวลา
หมดเวลาเย้ เดี๋ยวเรามานับคะแนนกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ เดี๋ยวเราเก็บไข่ของเราก่อนนะคะ มาอันนี้กี่คะแนนคะ อัน หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้เท่าไหร่คะ
สี่ สองครับ
อันนี้
สาม
อันนี้
สี่
ยังไม่หมด นี่อันนี้
ห้า
5ตอนนี้นะคะสีเขียวเนี่ยมีทั้งหมด5แล้วสีส้มราคาหยิบอันนี้ด้วย ทำเดี๋ยวช่วยถือค่ะ อ่ะนับสิคะ
หนึ่ง
1
สอง สาม สี่ ห้า
5เท่าไหร่
หก
6อุ้ยสีเขียวเจออีกลูกนึงค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สีเขียวมี6คะแนนแล้วสีส้มก็มี
หกคะแน
6 คะแนนเพราะฉะนั้นการแข่งขันครั้งนี้นะคะถือว่าเสมอกันค่ะ
น เย้
เย้ งั้นเราไปพบกับช่วงต่อไปกันเลยค่ะ เย้ไปกันเลย